Sis Kitchen by Lactasoy สนับสนุนโดย Lactasoy Extra 300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
วันแม่ปีนี้นะคะยิปซีก็มีเมนูเพื่อสุขภาพคุณแม่มาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ และคราวนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลลดไขมันที่สะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือดนะคะ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจกับเมนูนี้ Smoked Salmon Salad for Mom สลัดแซลมอนรักแม่ค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีผักสลัดค่ะ แซลมอนรมควันค่ะ มายองเนส เต้าหู้อ่อน น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำสลัดญี่ปุ่นสูตรโชยุ น้ำมันงา เกลือป่น นมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ เราจะมาเริ่มทำในส่วนของน้ำสลัดกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ใส่มายองเนสลงไปเลย ตามด้วยเต้าหู้อ่อนค่ะ น้ำส้มสายชู น้ำสลัดญี่ปุ่นสูตรโชยุ น้ำมันงา เกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ และที่ขาดไม่ได้นี่เลย นมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ และขาดไม่ได้กับแซลมอนรมควันนะคะ ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความดันและยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งอีกด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สลัดแซลมอนรักแม่ของยิปซีค่ะ วันแม่ปีนี้สาวๆมี plan จะทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณแม่กันบ้าง เข้าไปแชร์กันได้ที่ Facebook ของ Lactasoy Club เลยค่ะ